กะเพราจ้ากะเพราก๊อปปี้จ้า
บิวทำอะไรอ่ะ
เอาทำกะเพราดิ
อ้าวเดี๋ยวนี้แม่ขายรถแล้วไง
โอ้ยเลิกขายแล้วขายกะเพราแล้วกูอะ
เหรอ แล้วขายตรงไหนบ้างเนี่ย
ขายตามสี่แยกกันสิ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าแบบลูกค้าจะตามไปกินอะไรเงี้ยมีชื่อร้านปะ
อ๋อกะเพราก๊อปปี้
อ๋อ
กะเพราก๊อปปี้นี่มาดูใกล้ๆนี่มานี่ดูร้านมานี่
ขายตามสี่แยกเดียวไง
ขายตามสี่แยกกันดิกะเพราก๊อปปี้
อ๋อถ้ามองว่าชื่อร้านป้ายกะเพราก๊อปปี้เนี่ยใช่เลยใช่ไหม
ใช่เลยถ้าชื่อร้านกะเพราก๊อปปี้นี่คือพี่บิวเนี่ย
อ๋อกะเพราธรรมดาไม่ใช่ต้องกะเพราก๊อปปี้
ใช่ต้องกะเพราก๊อปปี้
อืม แล้วต้องขำอย่างนี้ปะ
ต้องขำอย่างนี้ด้วย
อ๋อ เอ๊ะผัดให้มันน่ากินหน่อยดิวะ
นี่ไงกำลังทำอยู่ นี่ เดี๋ยวจะไปขายตามสี่แยกนะรอดู
ทำให้มันถูก สุขอนามัยหน่อยดิ
กะเพราก๊อปปี้ครับ
แล้วกินได้ไหมนะ
กินได้สิดูดินี่
ชื่อร้านอะไรนะขออีกที
กะเพราก๊อปปี้
อ๋อ
นี่มาดูดิน่ากินไหมล่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายป่ะ
โอ้ดีนะไม่เห็นสูตรเนี่ยปกติไม่เปิดสูตรให้ใครดูนะ เลิกขายรถแล้วขายกะเพราดีกว่าว่ะ
ชื่ออะไรนะ
กะเพราก๊อปปี้
อ๋อ
นี่ ไงโถ่นี่ครับดูสวยไหมน่ากินนะ
เออน่ากินน่ากิน
นี่นะจุ๊บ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 เนี่ย
ก็คือมึงเลิกขายรถไปเลยใช่ป่ะ
เลิกขายรถเลยเดี๋ยวตอนนี้กูขายกะเพราตามสี่แยกเลย
เออแล้วมึงก็ทำผัดกะเพราแล้วมึงก็ขำอย่างเงี้ยทุกคลิปเลยเหรอ
ใช่กูทำมากะเพราไปด้วยขำไปด้วยกูนี่แหละ นี่ดิโอ้โหเป็นไง ยอดพร้อมกินแล้ว
โอ้มึงเอามาทั้งต้นเลยไง ทำไมมึงเด็ดอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
ทำไมเด็ดอย่างนั้น
เอ้าสุขสะอาดสปอร์ตจากอนามัย โอ้ย ก็รู้ว่าร้านกูขายดีนี่ดูใกล้ๆนี่ ร้านกูอะของจริง อย่าลืมอุดหนุนกะเพราก๊อปปี้ตามสี่แยกด้วยนะครับ
เออแล้วทำอย่างงี้ใครจะแดก
ฮะ
ใครจะแดกทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะกูคนนึงอะกูก็ไม่แดก โอ้ยไง อันนี้ตะหลิวก๊อปปี้ โอ้โหไงเจอกะเพราก๊อปปี้กูเข้าไปกูบอกเลยนี่ครับอันนี้ขายไม่แพงนะผมนะ25
โอ้
บาทนะต่อหนึ่งจานนะผม นี่ครับกะเพราก๊อปปี้ครับผมนี่ ยอดนี่ครับเมนูใหม่ครับ
ถ้าใครจะซื้ออยากอุดหนุนนะคะก็มองชื่อร้านได้เลยชื่อร้านว่าอะไรนะ
กะเพราก๊อปปี้อะ
อ๋อ
กะเพราก๊อปปี้ครับผมนี่ครับ
เออกะเพราก๊อปปี้นะคะกะเพราก๊อปปี้
นี่ครับมาอย่างนี้เลย
นี่ผัดกะเพราของจริงนะ
นี่ครับ
กะเพราให้เป็นชิ้นๆเลยนะนี่นี่นี
นี่ครับกะเพราแบบชิ้นๆตดโอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนโอ๊ย
่
โอ้ยเสร็จแล้วครับผมกะเพราก๊อปปี้ครับเดี๋ยวเราไปขายกันกลางสี่แยกกันทุกคนว่าคนจะซื้อเยอะแค่ไหน
พี่จอยดูดิแม่งขายอะไรกันไม่รู้
เออ
เนี่ยเหมือนคนบ้าเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกะเพราก๊อปปี้เนี่ย
เออ
อย่า
พี่ กะเพรากะปี้เหรอ
ใช้หมูเน่าทำซะด้วย เฮ้ยเดี๋ยวขายตามสี่แยกด้วย กะเพราจ้า กะเพรา20พี่กะเพรา20จ้า กะเพรา20 บาท20 บาทจ้ากะเพราจ้า กะเพราใครกินกะเพราบ้างจ้า โอ้ยวันนี้เป็นไรไม่รู้ขายดีดี โอ้ยวันนี้เอามา100 ห่อเหลือ2 ห่อสุดท้ายเว้ย เฮ้ยขายดีเว้ยขายตามสี่แยกแม่งขายดีว่ะ กะเพราหมาเน่าเว้ย
พี่จอยดูดิแม่งทำไมมันแต่งตัวแปลกๆวะ
เออขายกะเพราด้วย
มันขายเออ กินไหมลองกินไหมพี่
ลองไหมล่ะ
ลองนี้ว่ามันจะอร่อยไหมพี่มาดิดิ
เออ พี่คะ
ครับพี่ ครับ
เฮ้ยชื่อร้านอะไรเนี่ย
โอ้กะเพราก๊อปปี้ด้วยว่ะ
เออใช่อะไรทำเนี่ย
กินได้ไหมเนี่ย
อร่อยไหมเนี่ย
โอ้โหดูจากหน้าตาน่ากินปะวะ
เออเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยไม่น่ากิน
ของผมเป็นร้านเปิดใหม่ครับขายตามสี่แยกครับชื่อคุณชายกะเพราก๊อปปี้แอดบิวจิรายุ ขายไม่แพงครับผม ครึ่งกล่อง10 บาทเต็มกล่อง25ครับ เหลือ2 กล่องครับเหลือ2 กล่องสุดท้ายครับคุณพี่จะเอากี่กล่องดีครับ
คนละถุงไหม
เออก็ได้
พี่เอามาสองถุงเลย
เอามาสองถุงเลยค่ะ
เอาหมดนั่นแหละ
สรุปเอา2 ถุงนะครับผม กะเพราผมเป็นกะเพราแบบถาดนะครับผมนี่ครับเป็นกะเพราแบบว่า เป็นกะเพราถาดนะครับผมคือแบบว่ามันต้องวางจานงี้นะครับผมนะวางเป็นปกติไม่ได้ครับ เอา2นะครับผมจัดไปครับ กินให้อร่อยนะครับ
อ่ะพี่จอย ดูสภาพกินได้ไหมเนี่ย
มันจะ เออว่ะมันจะกินได้ปะลองดู
เออชิมหน่อย
อืม
ช้อนก็อยู่ไหนกันไม่รู้
อืม
ดูสภาพกลิ่นยังไม่ไหววะ ไอ้สัตว์
แม่งเฮ้ยข้าวอะไรวะเนี่ย
ข้าวหมาไอ้เหี้ย หมาเน่าไหมเนี่ย
ปูเน่าหรือเปล่า
หายกระพงกระเพรา
ตายหมาไม่แดกเลย
กู
ชิบหาย
ให้มึงเอาตังค์กูคืนมานะ
มาตังกูขึ้นมา